สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่าน เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาราคาทองคำมีการอ่อนตัวลงปิดที่ระดับ 2,448 ซึ่งมีการประกาศตัวเลขดัชนีเงินเฟ้อฝั่งผู้บริโภค CPI เดือนกรกฎาคมของสหรัฐ โดยออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์ที่ระดับ 2.9% ซึ่งมีแนวโน้มเงินเฟ้อเริ่มชะลอตัวเข้ากรอบที่เฟดประเมินทำให้ Fed Watch Tool ปรับลดเปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นของการลดอัตราดอกเบี้ยออกไปก่อน สำหรับข่าวสำคัญในวันนี้ 19.30 น.มีการประกาศตัวเลขยอดผู้ค้าปลีกของสหรัฐคาดการณ์ไว้ที่ 0.3% ยอดผู้ขอรับสวัสดิการรายสัปดาห์ หรือ Initial Jobless Claim คาดการณ์ไว้ที่ 235K ดัชนีการผลิตรัฐนิวยอร์ก Empire State Manufacturing Index คาดการณ์ไว้ที่ -6.0 และดัชนีการผลิตของเฟดในฟิลาเดลเฟีย คาดการณ์ไว้ที่ 7.0 สำหรับทองคำแนะนำให้ใช้กลยุทธ์ Buy at Support โดยมีแนวรับอยู่ที่ 2,435 และแนวต้าน 2,480 ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ